มาแล้วฮะกาแฟของน้าเล็ก มื้อบ่ายๆฮะ คาปูชิโน่นะ ก็ใส่นมฮะตีเป็นฟองนะ ก็ ถือว่าน่ากินฮะ เพิ่มแคลเซียมให้ร่างกายนิดนึงฮะนะ แล้วก็เป็นชาเขียวธรรมชาตินะน้ำร้อนแบบนี้นะ เนี่ยมื้อบ่ายๆฮะนะ ก็ทำให้สดชื่นอีก ไป กาแฟกันฮะนะ
ช่องจิตในสารพีท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ
โอ้ กาแฟมื้อบ่ายฮะ มานั่งจิบกาแฟกับเฮียป๋องเนี่ยมี ขนม ให้กินด้วยฮะ นะ เฮียป๋องกำลัง ดูคลิปกันอยู่ ใช้สมาธิ
เปล่าผมไม่ได้ดูคลิป
นี่ฮะ ก็กินแบบ ขนมไทยๆฮะนะ เป็นข้าวต้มมัดนะเมดแล้วสวยงามเลย
ภาษา
เป็นดอกอะไรเนี่ย
นะ
ดอกเบญจมาศป่ะ
ดอกไม้
อ๋อดอกไม้อีกละ <laughs> เนี่ยยังไม่ได้ออกจาก ชุดนะชุด ข้าราชการเลยยังจะปล่อยมุกอีกอะ
บ่ายสองนี่ เที่ยงกลางวันไม่ได้พัก กินบ่ายสองอ่ะ
มากาแฟมื้อบ่ายกัน เพื่อสุขภาพนิดนึงนะแล้วก็ต้องแบบใส่นมหน่อย นะไม่ได้ใส่น้ำตาลนะ นี่ฮะ มี ข้าวต้มมัดนะกินแบบไทยๆเราฮะนะกาแฟแบบไทยๆนะไม่ใช่ขนมปังฮะเป็น
กาแฟข้าวต้มมัด มันถั่วดำหรือถั่วแดงอ่ะ
นี่ถั่วดำ ถั่วแดงก็จะเม็ดใหญ่กว่านี้
ไม่ใช่แล้วมันทำไมถั่วดำแล้วสีทำไมออกแดง
เอา สีแดงตกใส่ครับ
อย่าไปซีเรียสกินกาแฟอย่าซีเรียส ท่านผู้ชมต้องเข้าใจนะ
นี่แหละ ก็เป็นชั่วโมงที่เรามานั่งพักผ่อนมานั่งคุยกัน
relax relax
รีแลกซ์ฮะ คนไข้หมดนะคนไข้หมดก็สบายสบายแล้วตอนนี้
ดูสาวๆด้วยที่สำคัญ